ครับสวัสดีครับ ท่านที่ชอบพลอยเพทาย กล่องนี้เราให้ดูพังพลอยเพทายอมเขียวเพทายฟ้าฟ้าเข้มฟ้าแก่ฟ้าอ่อนออกขาวนะครับ เรามีโทนสีให้เลือกเป็นพลอยจากธรรมชาติก็จะมีสีแตกต่างกันไป ถ้าออกอมเขียวก็สวยฟ้าน้ำทะเลฟ้าเข้มฟ้าอ่อน แล้วก็เป็นพลอย เพทายขาว ก็สวยคนละแบบครับเป็นพลอยที่มีความแวววาวใกล้เคียงกับเพชรมากที่สุดพลอยเพทายเนี่ยครับเขาเรียกว่าพลอย ที่มี เนื้อใสแล้วก็เหลี่ยมแวววาวเป็นประกายนะครับเมื่อโดนแสงไฟนะครับเป็นพลอยที่ นิยมกันในกลุ่มของผู้ที่ ชอบพลอยสีฟ้านะครับสีฟ้าน้ำทะเลออกอมเขียวอมเหลืองมีหลาย สีนะครับสนใจก็โทร 087-1505601 นะครับ